สวัสดีครับท่านผู้ชม ใครมีปัญหาเรื่อง น้องชายไม่ทน น้องชายไม่อึด น้องชายไม่แข็งแรง ยกปากอ่าว เสร็จไว หรือ น้องชายเป็นโปลิโอ ช่วงที่ท่านกักตัวโควิดอยู่แต่บ้าน ผมมีท่าบริหารร่างกาย ง่ายๆทำที่บ้านได้ผลแน่นอนพี่น้อง วันละห้านาที วันละสามยก เป็นท่าง่ายๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอะไรเลยครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ เราเราท่านผู้ชายได้มาออกกำลังกาย ส่วนที่สำคัญที่สุดของท่านชาย ให้มีความแข็งแรง ให้มีความปึงปัง
Nope.
ให้มันกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลา ติดตามชมไปกับผมนะครั บ
Get over here!
Let's go! มือสองข้างนะพี่น้อง ขา ขานี่อยู่ระหว่างไหล่ ขาสองข้างนี้อยู่ วางไว้ระหว่างไหล่ ของตัวเราพี่น้อง แล้วก็แขน แขนเหยียด เหยียดเข้าไป เพื่อที่จะรั้งน้ำหนัก อ่ะพี่น้อง อ่ะ มาดูกันพี่น้อง ง่ายๆ ยกขึ้น ค้างไว้ นี่ครับ อ่า นี่พี่น้อง เราจะทำเป็น สลับเป็นยก ยกหนึ่งห้าครั้ง แล้วก็หยุด แล้วก็พักกล้ามเนื้อ แล้วก็มาทำยกที่สอง ยกที่สาม หาพี่น้องดูท่าง่ายๆ ทำอย่างนี้ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า นี่พี่น้อง เสร็จไปหนึ่ง หนึ่งยก คือหนึ่งเซต อ่า หนึ่งเซต สมมติว่าเราตั้งไว้ หนึ่งยกเราตั้งไว้ ห้าครั้ง นี่คือหนึ่งยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วก็พักกล้ามเนื้อ เวลาเราดีดเตะเอวเราขึ้นมา ในส่วน เนี่ย เวลาเราเตะเอวนี้อย่างเงี้ยพี่น้อง เตะเอวแล้วค้างไว้ ในส่วนหน้าขา หน้าท้อง แล้วก็ในส่วนของน้องตรงนี้ครับ จะเกิดการ กล้ามเนื้อเกิดการขยายตัว ขยายตัว ขยายช่วงที่เราเกร็ง ในเมื่อเราปล่อยเขาก็จะหด หดแล้วขึ้นขยายนี่จะเห็นภาพพี่น้องหด ขยาย หด ขยาย หด ขยายหด นี่ครับก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกับเรายกดัมเบลครับพี่น้อง เวลาเรายกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงกล้ามเนื้อตรงแขนเราก็ได้ทำงานส่วนตัวนี้เราออกกำลังกายเฉพาะส่วน ตรงกล้ามเนื้อตรงหน้าขา ตรงหน้าท้องส่วนล่างแล้วก็ตรงน้องชายเราก็ทำงานเหมือนกันคล้ายๆกันซึ่งทำให้เลือดลมทำให้ออกซิเจนไปเลี้ยงตรงนั้นได้เยอะขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการทำงานแล้วก็เลือดลมเดินดีก็จะทำให้ตรงนั้นแข็งแรงมากขึ้นอ่ะพี่น้องต่อยกต่อ อย่างนี้นะครับ หนึ่งสอง สาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม สอง หนึ่งสองสามสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามห้า โอเคพี่น้อง นี่เวลาเราเสร็จก็ยืดกล้ามเนื้อบิดซ้ายบิดขวานี่ครับ ยืดเข้าไปอ่ะบีบบีบแขนเราก็กางเลยพี่น้อง บีบ บีบให้คลายกล้ามเนื้อก่อน โอ้เหนื่อยนะพี่น้องไม่ใช่ง่ายนะครับซึ่ง ถ้าเราทำทุกวันนี้มีประโยชน์กับตัวเรามากๆนะพี่น้อง นี่ครับอ่าบิดไป โอ้ย อ่าโหดังแกรบเลย นี่พี่น้อง ดังแกรบเลยอ่าเลยยกสุดท้าย แค่วันละห้านาทีก็พอพี่น้องได้ผลแน่นอนฝึกไว้ครับแล้วก็เราก็ไม่ได้ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยพี่น้องแค่เรามาขยันสละเวลาสักวันละห้านาทีได้พิสูจน์ครับท่านสุภาพสตรีแน่นอน ครับพี่น้อง ยกสุดท้าย นี่ครับกลางก็ได้ครับตรงนี้หรือจะไว้ด้านบนก็ได้ครับอ่าพี่น้องดู หนึ่ง สองสามหนึ่ง หนึ่ง สองสามสอง พอเราลงมาเราหายใจให้ทั่วท้องก่อนก็ได้พี่น้องแล้วค่อยขึ้นไปอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสามนี่ครับตรงนี้จะเกิดการเกร็งมากครับ อ่ะ เอาเอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่มันเกร็งมากพี่น้องเกร็งทั้งตรงเป้าเราแล้วก็เกร็งมาตรงที่ก้นเราตรงนี้พี่น้องตรงก้นตรงกล้ามก้นมาที่แผ่นหลังนี่ครับอ่ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ มาก็หายใจทั่วท้องก่อน เอาเอาไป หนึ่งสองสามห้าโอ้พี่น้องมันเกร็งมากครับนี่ทั้งหน้าท้องหน้าท้องของเราตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าขาแล้วก็ตรงน่องของเราแล้วก็ตรงก้นก้นส่วนหลังของเรานี่เกร็งมาหมดเลยพี่น้องนี่ครับก็ กล้ามเนื้อเกิดการ ขยายตัว ขึ้น ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงซึ่งทำให้เลือดลมเลือดเอ่อเลือดแดงแล้วก็ออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงโอเคพี่น้อง อ่ะยืดต่อ นี่ครับก็เอาไปบริหารทำที่บ้านครับทำก่อนนอนก็ได้ครับพี่น้องก่อนนอนวันละห้านาที นี่ครับง่ายๆครับ อ่า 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 อ่าที่พี่น้องปิดนี้เลย นี่ อ่า ไป อ่าสลับข้าง โอ้ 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 นี่ครับ ยืดกล้ามเนื้อ คลายกล้ามเนื้อ เพราะว่าตอนที่เรายก เอวขึ้นกล้ามเนื้อเราจะเกิดการเกร็งอ่ะพี่น้อง เนี่ย เกิดการเกร็งแล้วเราเล่นเสร็จก็ต้องมายืดกล้ามเนื้อ <coughs> ให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายซึ่งจะลดการบาดเจ็บของร่างกายได้ ก็ เป็นเคล็ดไม่ลับครับที่จริงเคล็ด ลับแบบนี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากแต่ว่าบางทีเราไม่รู้ หรือหนึ่งเราไม่ได้ใส่ใจ บางคนมีคู่มีแฟน ก็ได้แต่ใช้ชีวิตประจำวันไปวันๆซึ่งไม่ได้ดูแลร่างกายของตัวเราเลย บางคนออกไปวิ่ง มันก็ได้กล้ามเนื้อเฉพาะส่วนบางคนไปเล่นเวทมันก็ได้กล้ามเนื้อเฉพาะส่วน ลืม ในส่วนตรงนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดส่วนที่ดึงดูดชีวิตคู่ส่วนที่ทำให้ชีวิตคู่อยู่กันยืนอยู่กันนานอยู่กันยาวจนแก่จนเฒ่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายเพราะว่าสิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอบางทีก็เคยแนะนำว่า การขมิบการขมิบการขมิบก็คือการนั่งเฉยๆพี่น้องแล้วก็ขมิบในส่วนน้องของเราอ่ะขมิบนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ขมิบร้อยครั้งขมิบสองร้อยครั้งขมิบสามร้อยครั้ง มันก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันส่วนผมนี่ยกมาเป็นท่าเลยพี่น้องเอาท่าเนี่ยมาออกกำลังกายมันจะได้ไม่เบื่อจะได้ไม่จำเจส่วนการขมิบเราไปตรงไหนมาได้ เราไปตรงไหนเราก็สามารถทำได้พี่น้องไม่ว่าเราจะนั่งที่ออฟฟิศเราจะขับรถเดินทางไปไหนเราจะนั่งกินข้าวอยู่โรงอาหารเราก็สามารถฝึกได้ครับขมิบวันละร้อยครั้งสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งซึ่งสังเกตไหมเวลาเราขมิบปุ๊บในส่วนของน้องเราจะเกิดการตึง เหมือนกล้ามเนื้อเขาก็ได้ยืด เวลาเราขมิบหนึ่งครั้งเนี่ยตัวออกซิเจนกับเลือดคือจะวิ่งเข้าไปในส่วนนั้นแล้วก็ทำปฏิกิริยากับกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันขยายตัวปึ๊บลงปึ๊บลงปึ๊บขมิบปึ๊บมันจะขยายตัวอ่าเราปล่อยมันก็ลงมือปึ๊บขยายขึ้นแล้วก็ปล่อยลงปึ๊บขยายขึ้นก็ปล่อยลงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อของส่วนนั้นได้ขยับ ได้เกิดการออกกำลังกายและในที่สุดเขาก็จะแข็งแรงเราก็สามารถคุมตัวเองได้ในเวลาเรารบอ่าในเวลาเรารบท่านสุภาพสตรีเราสามารถที่จะคุมตัวเราได้เราจะกำหนดได้ว่าเฮ้ย เราจะยิงระเบิดช่วงไหนเราจะกำหนดได้ว่าเฮ้ยเราจะยิงปรมาณูช่วงไหนเรากำหนดได้ว่าเฮ้ย เราจะ ใส่ เอ็ม สิบหก ช่วงไหนเนี่ยอะไรประมาณนี้พี่น้อง มันเป็นเคล็ดไม่ลับเป็นง่ายๆมันฝึกง่ายมากแต่คือบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวมากสำหรับคนที่อายุสามสิบห้าขึ้นไปต้องหันมาหมั่นใส่ใจดูแลร่างกายเพื่อที่ใครเพื่อที่คู่รักของเราเพื่อที่คนที่เรารักจะได้ไปด้วยกันจนตลอดรอดฝั่ง เพราะว่าคนในวัยนี้กล้ามเนื้อจะเริ่มเกิดการ กล้ามเนื้อเสื่อม ไม่เหมือนตอนเด็กตอนเด็กตอนวัยรุ่นตอนอายุยี่สิบกว่าอายุสามสิบพอสามสิบกลางๆกล้ามเนื้อเริ่ม เริ่ม ไม่ได้ใช้งานเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรหลายๆอย่างคือกล้ามเนื้อเสื่อมครับพี่น้องก็ฝากใครสนใจก็เข้ามาดูช่องผมได้ช่อง เอ เอส ที Channel อุ๊ชิตับผมก็จะมาถ่ายทอดเป็นคลิปคลิปแล้วก็เป็นท่าท่าไปว่าออกกำลังกายในส่วนนี้ทำแบบไหนท่าแบบไหนที่สามารถออกได้แล้วก็ได้ประโยชน์ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาดูก็มาติดตามแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายก็ดูได้นะครับส่วนท่านหญิงใครดูแล้วก็พาแฟนฝึกก่อนนอนอ่าหรือไม่ก็ วันหยุดหรือไม่ก็วันที่เราอยู่กับบ้าน work for home อ่ะพาแฟนฝึกได้นี่ตัวเองฝึกอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะมีท่าแบบนี้แบบนี้อ่ะเปิดคลิปแล้วก็ฝึกได้พี่น้องแล้วก็มาถามเขาว่าเออตอนที่เราฝึกเราได้อะไรมั่งเรารู้สึกยังไงมั่งกล้ามเนื้อตรงไหนรู้สึกแบบตึงแต่งตึงตึงตังตึงตังตุกตักตุกตักอะไรประมาณนี้อ่าสามารถถามได้ได้ผลชัวร์แน่นอนพี่น้อง ห้านาทีทุกวัน สามเซตทุกวันได้ผลชัวร์ครับได้รบแน่ๆครับท่านชายทั้งหลายวันนี้กับผมช่อง YouTube เอ เอส ที Channel อุ๊ชิตับ YouTuber ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดติดตามให้กับช่องผมด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปแล้วก็ได้หาไอเดียทำคลิปวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องดูกันอยู่ตลอดเรื่อยๆวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I got broads in Atlanta. Just to lean the
เอ อี ซี ชีนะอุชิตับ เอ อี ซี ชีนะอุชิตับ